แปดร้อยสี่สิบเจ็ดท่านพร้อมรวยกันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูจะให้ดูเม็ดเดียวเลยนะคะ มาค่ะระหว่างที่ รอเลขธูปตัวสุดท้ายแคปเม็ดเดียวเลยค่ะห้าแปดร้อยห้าสิบหกท่านค่ะแคปเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวงวดนี้นะคะเม็ดเดียวงวดนี้นะคะของเราเลขนี้เลยค่ะเลขนี้เลย เลขนี้เลยนะคะเม็ดเดียวของเรานะคะ ที่ไหนอันนะคะจิ้มเลยค่ะจิ้มที่หนูปักหมุดเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะใส่เข้าไปเลย ห้าบาทสิบบาท ใครที่แคปแล้วนะคะใครที่แคปเม็ดเดียวแล้วพิมพ์หนึ่งขึ้นมานะคะใครที่แคปเม็ดเดียวเสร็จแล้วพิมพ์หนึ่งขึ้นมานะคะเดี๋ยวหนูจะให้ดูเลขธูปปู่ต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะให้ดูเลขธูปปู่ต่อไปเลยนะคะใครที่แคปเม็ดเดียวเสร็จแล้วนะคะรบกวนพิมพ์หนึ่งขึ้นมาให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูจะให้ดูเลขธูปปู่ต่อเลยค่ะวันนี้รวบตึงทีเดียวนะคะทั้งเม็ดเดียวและเลขธูปปู่ พิมพ์หนึ่งขึ้นมาให้หนูเลยค่ะพิมพ์หนึ่งขึ้นมารอเลยค่ะใครแคปเม็ดเดียวเสร็จแล้วพิมพ์หนึ่งขึ้นมารอให้หนูเลยเดี๋ยวหนูจะได้ให้ดูเลขธูปปู่นะคะ แล้วเราจะได้ไปจิ้มกันนะคะให้มันทันนะคะ จะได้ไปจิ้มกันให้มันทันนะคะ เราจะได้ไปจิ้มกันให้มันทันนะคะ แคปเม็ดเดียวเสร็จแล้วพิมพ์หนึ่งขึ้นมาเลยค่ะหนูจะได้รู้นะคะแปดร้อย เก้าร้อยท่านนะคะ แคปเม็ดเดียวเสร็จแล้วพิมพ์หนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ พิมพ์หนึ่งขึ้นมาให้หนูเลยดันหนึ่งขึ้นมาค่ะ เราจะได้ไปเลขธูปปู่กันต่อแล้วจะได้ไปจิ้มกันไว้รอเลยนะคะไม่ต้องไปรอวันสุดท้ายนะคะเดี๋ยวชนเลขนั้นเลขนี้อั้น ไม่มีค่ะจิ้มเลยค่ะจิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดค่ะไม่อั้นค่ะเลขไม่เต็มค่ะ ดันหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะดันหนึ่งขึ้นมาเลยหนูจะได้ให้ดูเลขธูปปู่ ใครไม่ทันอะไรบอกนะคะเก้าร้อยสิบสี่ท่าน โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูเลขธูปปู่กัน ดันหนึ่งขึ้นมาให้หนูหน่อยค่ะเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดท่านดันหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะใครที่แคปเม็ดเดียวเสร็จแล้วดันหนึ่งขึ้นมาให้หนูเลย หนูจะได้รู้นะคะว่าเสร็จแล้วนะคะหนูจะได้ให้ดูเลขธูปปู่นะคะ ไม่มีที่ซื้อไม่มีที่แทงจิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดนะคะ ไม่มีเลขอั้นค่ะ
ดอก
จ่ายบาทเต็มค่ะ
วิสุทธิ นาคา
ครึ่งชั่วโมงแล้วธูปที่หนูจุดเก้าดอกยังไม่หมดเลยนะคะ ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วธูปที่หนูจุดเก้าดอกยังไม่หมดเลยงวดนี้มีสิทธิ์นะคะ เพราะว่าหนูให้ทุกอย่างพร้อมกันนะคะใครมาทันคือทันไม่ทันคือไม่ทันนะคะเก้าร้อยสี่สิบท่านนะคะเกียมตัวนะคะเกียมตัวแคปเลยนะคะ
ขอกราบปู่ย่ายามลูกได้มา ว่าวอนสุดแสนอ่อนซ้อนบุญพระบารมี กาย
หนึ่ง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 โอเค
ดอกสุคน บรรดา
เราไม่ฟันไม่เจาะนะคะวันนี้เลขธูปปู่โดดโดดเลยนะคะโดดโดดเลย
อารามทองทางดุจดังฟ้าราตรีเสียนตราผู้มีอนันตราชนาคา
เก้าร้อยเจ็ดสิบสองท่านค่ะ
อารามทองทาง
พร้อมรับชมเลขธูปปู่กันหรือยังคะ
นี เปล่งราชสมีบารมีแผ่คำใจ ทรงบริสุทธิ์
พร้อมชมเลขธูปปู่กันหรือยังคะดันหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะจะได้รู้นะคะว่าพร้อมแล้วจะได้รู้ว่าพร้อมแล้วนะคะ หนูจะได้รู้ว่าพร้อมแล้วนะคะ รัฐบาลไทยปล่อยวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ รัฐบาลไทยปล่อยวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ อ่าทุกคนเตรียมแคปนะคะบอกเลยว่าเลขสวยมากเลขในดวงใจดวงใจจริงๆไม่มีตัวฟันหรือคะแอดนี่ค่ะให้เม็ดเดียวไปแล้วค่ะเลขธูปปู่งวดนี้เราไม่ฟันให้มาสองงวดแล้วนะคะเลขธูปปู่เราก็ให้แต่เลขธูปเลยนะคะ
หวังประการสาธุ สำเร็จสิ่งอัน หวังประการสา
สวยมากค่ะ เป็นเลขในดวงใจแอดมินเลยค่ะ เป็นเลขในดวงใจแอดมินเลยค่ะ แคปเลยนะคะแล้วจิ้มเลยนะคะจิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดได้เลยค่ะ เต็มเต็มค่ะ งวดนี้มาเต็มเต็มแน่นอนค่ะสวยมากเลยค่ะสวยจริงๆค่ะพี่ สวยจริงๆค่ะพี่ หนูพร้อมถวายพวงมาลัยกับลูกแก้วให้ปู่มากเลยค่ะ หนูขอให้ลูกเพจถูกรัฐบาลไทยงวดนี้กับหนูนะคะไม่ว่าจะเม็ดเดียวหรือเลขธูปถ้างวดนี้เข้านะคะงวดนี้เข้านะคะสองตัวสามตัวนะคะพวงมาลัยกับลูกแก้วต้องมาค่ะ ขอปู่ไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อนลูกเพจทุกท่านนะคะ รีบไปจิ้มเลยนะคะไม่มีที่จิ้มจิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดนะคะบอกเลยว่าที่นี่ไม่มี เลขเต็ม ไม่มีลดราคา <coughs> จิ้มทันจิ้มเลยจิ้มได้จิ้มเลย <coughs> จิ้มทันจิ้มเลยนะคะจิ้มได้จิ้มเลยนะคะ
วันสาธุการ
ไม่มีลดราคานะคะ
มหาราชนาคา แห่งสาย ธาราธานใหญ่ องค์
ได้สามหรือเก้าคะ
อาองค์เกริกไกร นักราชผู้ปักไทย ภูวนัยสุทธิเทวา
แอดมินลงให้ในกลุ่มแล้วนะคะ ส่วนหน้าไลฟ์ไม่มีรอบต่อไปแล้วนะคะ มีรอบนี้รอบเดียวนะคะ ให้หน้าไลฟ์รอบนี้รอบเดียวนะคะ ไม่มีรอบสองรอบสามนะคะ ไม่มีให้อีกนะคะ ให้รอบนี้รอบเดียวเลย
แก้วพราง
รอบนี้รอบเดียวเลยค่ะ
วิมาน แดง